สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่สุนะคะ มาตามนัดนะคะสแกมเมอร์หรือผู้นำกันแน่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 27 มิถุนายน 2568 นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ต้องมาตามนัดนะคะ <laughs> อ้าวไม่ใช่นัดชุมนุมมวลชนที่กรุงเทพมหานครนะคะ อันนั้นเป็นวันที่ 28 นะคะ แต่วันนี้นะคะฮุนเซนนัดคนไทยทั้งประเทศนะคะ มาฟังฮุนเซนจะไลฟ์สดนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังไลฟ์อยู่นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ 26 เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาจะแฉนะคะแฉ นายก อดีตนะคะ อดีตนายกของเรานะคะ ก็คือ เขาก็เกริ่นมานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีการ จั่วหัวมาแบบน่าสนใจเลยนะคะ เริ่มต้นก็คือมีการจั่วหัวมาแบบน่าสนใจ โพสต์มาเลยว่าจะแฉนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะแล้วพอมาถึงตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะคะ เริ่มตั้งแต่1 โมงเช้าเนี่ยเริ่มไลฟ์ยาวมาเลยนะคะ หลักๆคือการหาเสียงนะคะ <laughs> หาเสียงกับ คนในประเทศเขานะคะ แต่จั่วหัวว่า มาถึงคนไทยนะคะ หาเสียงมาถึงประเทศข้างๆด้วยนะคะก็พูดไปเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีการแฉเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้เปิดอะไรออกมา ยังไม่ได้เปิด ว่ามีภาพหรือเปล่า เราก็ยังคอยติดตามว่ามีภาพมีคลิปหรือเปล่านะคะ แต่หลักๆก็คือ หลังจาก1ชั่วโมงที่หาเสียงไปเรียบร้อยนะคะ เขาก็ได้มีการบอกว่าเนี่ย เขาอะโกรธนะที่ เมื่อวันที่เรามีข้อพิพาทเรื่องช่องบกอะค่ะ แต่พอเจรจาเนี่ยกลับเอา เด็กเมื่อวานซืนเขาบอกงี้เอาเด็ก มาคุยกับเขาอะไรเงี้ยแล้วพอเขาอะถอนกำลังแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผิดอีกนะคะเขาปรับกำลังที่ช่องบกแล้วนะคะ ก็มีทั้ง ทักษิณนะคะยิ่งลักษณ์แล้วก็อุ๊งอิ๊งนี่ก็โทรไปหาเขานะคะอันนี้ฮุนเซนพูดนะคะโทรไปหาเขาโทรไปขอบคุณแต่พอมาพูดที่กรุงเทพกลับบอกว่าเขมรเนี่ยถอนกำลังซึ่งเขาโกรธมากแล้วการที่เขาอัดคลิปไว้แล้วที่คลิปที่เจรจาหลังบ้านเนี่ยกับนายกนะคะ อุ๊งอิ๊งเนี่ยไปเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ไว้ใจแล้วพูดเหมือนกับว่าพูดกลับไปกลับมาตอนที่แรกบอกปรับกำลังพอมาพูดอีกทีเนี่ยบอกว่าถอน ทีนี้ก็เลยต้องอัดคลิปไว้นะคะเขาก็มาชี้แจงตรงนี้นะคะว่าต้องอัดคลิปแล้วก็มีเกริ่นนิดนึงว่า อดีตนายกเนี่ยอันนี้เขาพูดอีกนะคะก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้นำหรือว่าเขาเป็นสแกมเมอร์กันแน่นะคะตอนนี้กำลังแบล็กเมลนะคะก็ อดีตนายกเนี่ยมีการจะ เปลี่ยนตัวนะคะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเห็นไหมเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเขาก็พูดประมาณนี้แล้วก็ อ้างอีกว่าอดีตนายกเนี่ยมีการพูดถึงสถาบันนะคะเขาก็ยังไม่บอกหรอกว่าเขาพูดถึงนายกเนี่ยอดีตนายกเนี่ยพูดถึงสถาบันตอนไหนแล้วก็พูดยังไงพูดหมิ่นหรือพูดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะต้องคอยดูเขาเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังไลฟ์สดไม่เสร็จนะคะแต่ว่าตอนเมื่อวานนะคะที่เขามีการไปเหมือนกับไปให้กำลังใจทหารแล้วก็ไปเยี่ยมประชาชนนะคะก็ ท่าน เขาเรียกอะไรอาจารย์ตรินนะคะอาจารย์ตรินนี่เราก็รู้จักกันดีเนาะเป็นนักจิตวิทยานะคะท่านก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องภาษากายนะคะของฮุนเซนตอนที่พูดอยู่บนแท่นพูดนะคะบนไอ้แท่นพูดนะคะก็บอกว่าการใช้มือนะคะชี้นะคะชี้นี่เป็นเหมือนกับการที่แบบว่ามีอำนาจนะคะชี้อำนาจแบบว่า เขาเรียกอะไรสั่งการโดยตรงนะคะเป็นแบบชี้มืออย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่ามีอำนาจการสั่งการโดยตรงนะคะแล้วก็2นะคะการ ยกนิ้วขึ้นนะคะแล้วก็มีการเป็นข้อๆอย่างเงี้ยค่ะข้อ1ข้อ2อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการยกคือเหมือนกับมีการเตรียมการอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็ข้อ3ที่การผายมือนะคะการกางมือขึ้นเนี่ยเหมือนกับกำลังบอกว่าเป็นการนำเสนอทางออกนะคะแล้วก็แบบเปิดเผยนะคะเป็นการเหมือนเสนอทางออกให้กับไทยให้กับทหารอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สายตาที่เด็ดขาดนะคะพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับไทยนั่นเองนะคะก็อาจารย์ตรินท่านก็วิเคราะห์ภาษากายมาแบบนี้แต่ก็ยังไม่ได้วิเคราะห์การจัด จุดลึกนะคะโดยรวมมานะคะก็ แล้วก็ฮุนเซนเนี่ยยังได้พูดอีกว่าเนี่ยตั้งแต่มีรัฐบาลนี้มานะมีปัญหาทุกอย่างตอนสมัยปี57นะคะ57 66 68ตอนอยู่ ตอนลุงตู่นะคะขอพูดชื่อหน่อยนะคะลุงตู่เนี่ยค่ะท่านประยุทธ์อยู่เนี่ย ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยคุยกันได้นะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทำงานร่วมกันกับลุงตู่ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วยังบอกอีกว่า ทักษิณเนี่ยควร จะสั่งสอนลูกให้ดีด้วยนะคะเขาพูดประมาณนี้เลยนะคะก็คำพูดแบบนี้นะคะถ้าไม่ใช่อาจารย์ตรินนะคะพี่สุเองเนี่ยค่ะก็ ประมาณว่าเขาเหมือนกับเขากำลังยั่วยุอยู่ตอนนี้นะคะเขากำลังยั่วยุเราอยู่เพราะว่า จากที่เคย ทำงานร่วมกับทักษิณแล้วก็มายุคอุ๊งอิ๊งนะคะมายุคนายกอุ๊งอิ๊งอีกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเหมือนกับตระกูลชินเนี่ยก่อปัญหาให้ประเทศไทยเรานะแล้วก็เนี่ยอยากเหมือนกับตอนเนี้ยเขาอยากคุยกับทหารแล้วเขาก็อยากคุยอะไรนะ RBC ใช่ไหมคะ RBC ใช่ไหมจะคุย RPG ซะแล้วฉัน <laughs> RBC นะคะก็คือการคุยกันทางทหารเพราะตอนนี้อย่าลืมนะคะที่ ฮุนเซนเนี่ย เมื่อวานเนี่ยบินไป สิงคโปร์ไปขอซื้อน้ำมันเขาแล้วสิงคโปร์เนี่ยไม่ยอมขายนะคะเพราะบอกว่า ตอนเนี้ย อิหร่านนะคะเขากำลังสู้รบอยู่ใช่ไหมคะอิหร่านเนี่ยเขาปิดช่องฮามุสก็คือช่อง ส่งน้ำมัน เข้ามาแถบอาเซียนนะคะเรียกได้ว่า 20% ของโลกนะคะต้องผ่านช่องนี้นะคะมาสู่อาเซียนนะทีนี้เขาปิดพอเขาปิดด่านปุ๊บนะคะสองประเทศที่ ผลิตน้ำมันได้แล้วก็ได้เยอะแล้วก็ขายออกข้างนอกก็คือไทยกับ สิงคโปร์นะคะสิงคโปร์ในเมื่อไทยเขาไม่ได้ซื้อน้ำมันจากไทยแล้วนะคะเขาก็เลยจะไปขอซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์นะคะแต่สิงคโปร์นี่ก็กักน้ำมันเอาไว้ใช้ในประเทศแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขายให้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะกักน้ำมันก็เรียกได้ว่าถ้ากักน้ำมันไว้ก็มีสิทธิ์น้ำมันขึ้นอีกใช่ไหมคะเขาก็ยังไม่ขายให้เขมร ทางกัมพูชาก็เลยโมโหหนักนะคะตอนนี้โมโหหนักพอกลับมาถึงก็มาโพสต์เลยนะคะว่าหักหลังเขาอย่างนั้นอย่างนี้ก็สืบเนื่องหลายๆคนก็บอกว่าสืบเนื่องมาจากไอ้ที่เขาเอาแผนที่ 1.2 นะคะก็คือ1ต่อ 200,000 นะคะไปคุยกับ นายหน้านะคะชาวยุโรปว่าจะให้ขุดเจาะน้ำมันนะคะที่อ่าวไทยเพราะว่าถ้าเอาแผนที่เนี้ยไปกลางน่ะมันจะกินไปเกาะกูดไปด้วยนะคะมันจะกินเกาะกูดของไทยไปด้วยแล้วก็ พอเส้นมันตัดเกาะกูดไปเนี่ยมันจะไปผ่านอ่าวไทยแล้วอ่าวไทยเนี่ยเป็น ที่ขุดเจาะน้ำมันนะคะเขาก็ไปบอกนายหน้าว่าเขาเนี่ย จะ ให้นายหน้าไปขุดเจาะน้ำมันที่อ่าวไทยที่มันเป็นที่ของเขาเขาก็บอกอย่างนั้นแล้วเขาก็มีการตกลงกับ เจ้าใหญ่นายโตนะคะของประเทศไทยเนี่ยว่าจะแบ่งค่านายหน้ากันนะคะระหว่างฮุนเซนกับฝั่งไทยเนี่ยนะคะก็ข่าวเขาเสนอออกมาอย่างนั้นนะคะว่าจะแบ่งค่านายหน้ากันนะคะแล้วทีเนี้ยมันไม่เป็นไปตามข้อตกลงเขาก็เลยโมโหจัดนะคะคราวนี้เขาก็จะแบบ อยากที่จะ คุยกับรัฐบาลตอนที่แรกใช่ไหมพอคุยไม่ได้ทีนี้พอวันนี้เขาจะมาเปลี่ยนนะคะอยากไปคุยกับทหารแล้วตอนนี้ก็ ฝากท่านแม่ทัพด้วยนะคะก็ระวังหน่อยนะคะระวังเขาจะอัดคลิปนะ แม่ทัพระวังเขาจะเอากล้วยมาแลกกับทุเรียนนะแม่ทัพอย่าบอกนะว่าคุณต้องการแค่ทุเรียนหรือว่าคุณต้องการน้อยนาด้วย <laughs> อย่าบอกเขาอย่างนี้นะแม่ทัพนะ เดี๋ยวเขาเอาคลิปมาแฉอีกนะคะ <laughs> ก็จำไว้เป็นบทเรียนแต่ไม่เป็นไรนะคะทหารไทยเนี่ยเรียนรู้เก่งอยู่แล้วเพราะว่าเห็นไหมคะช่วงที่เมื่อวัน2วันที่แล้วนะคะนายกบอกว่าจะปิดด่านนะคะพอนายกแถลงตอนเช้าบอกจะปิดตอนเย็นทหารบอกเลยปิดคือนายกเนี่ยให้อำนาจกับทหารแล้วใช่ไหมคะพอนายกบอกว่าจะปิดเอาทหารไทยปิดก่อนเลยเอาเรียนรู้ได้ไวมากครั้งนี้นะคะถ้ามีการเจรจา RBC กับเขมรจริงๆนะคะก็มั่นใจว่าท่านแม่ทัพน่ะจะไม่เสียเหลี่ยมของเขมรเหมือนกับที่นายกได้เสียเหลี่ยมไปแล้วนะคะเพราะว่า ทหารไทย เรียนรู้เก่งเนาะก็มีหลายอย่างนะคะที่ ฝากฮุนเซนฝากบอกมานะคะเขมรบอกถึงบอกว่านะคะคือยั่วยุต่างๆนานาอยากให้ไทยเนี่ยก่อสงครามก่อนแต่ไทยก็ไม่ก่อนะคะแล้ว ฮุนเซนเนี่ยเขามีการแถลงนะคะกับทหารของเขากับชาวบ้านของเขาว่าเขาเนี่ยมีอาวุธที่แบบร้ายแรงมากเลยนะสามารถยิงถล่มกรุงเทพของเราเนี่ยได้เลยนะคะแต่จะให้เขาทำก่อนน่ะเขาไม่ทำเขาเป็นประเทศเล็กๆเขาไม่ทำประเทศใหญ่หรอกเขาก็บอกประมาณนี้นะคะเขาบอกว่ามีอาวุธร้ายแรงแต่ว่า ถ้าให้พี่สุคิดนะเขมรมีอาวุธที่ร้ายแรงจริงๆนะคะก็คือโลกโซเชียลนั่นเองตอนนี้เขมรป่วนไปทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าเขาโพสต์เนี่ยเรียกได้ว่าฮุนเซนเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นผู้นำสูงสุดแล้วนะตอนนี้ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกอะไรอินฟลูเอนเซอร์นะคะ1 วัน 100โพสต์นะคะเมื่อวานนี้ล่อไป13โพสต์หรือ17โพสต์ก็ไม่แน่ใจนะคะเรียกได้ว่าป่วนได้ทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะ ก็ มีรู้สึกว่าจะมีการปรับกำลังกันด้วยนะคะซึ่งแม่ทัพของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็ปรับกำลังเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนกับฮุนเซนเนี่ยเขาจะโกรธนะคะคือโกรธระหว่างตระกูลแต่ว่าดึงประเทศเนี่ยมาวุ่นวายด้วยเลยนะคะซึ่ง ฮุนเซนเนี่ย ถ้าให้อ่านเกมนะคะพี่สุอ่านเกมในภาษาชาวบ้านนะคะฮุนเซนเนี่ยกำลังที่จะล้างตระกูล ชินนะคะเหมือนกับจะดับตระกูลชินนี่แหละแต่ต้องรู้นะฮุนเซนถึงแม้คุณบางข่าวเขาจะบอกว่า รอบๆกายของฮุนเซนเนี่ย มีทหารพิเศษนะคะซึ่งถูก ฝึกนะคะถูกฝึกมาจากรปภเนี่ย <laughs> มาจากรปภฝึกให้เป็นทหารแล้วก็เอามาฝึกที่ไทยด้วยนะคะทหารกลุ่มนี้มี 1,500 นายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ 1,500 หรือ 5,000 ไม่แน่ใจนะคะพี่สุอาจจะผิดด้วยขอโทษนะคะซึ่งเอามาฝึกที่ประเทศไทยนะคะแล้วเอาไปคุ้มกัน ฮุนเซนนะคะจำนวนหนึ่งแล้วฮุนเซนเนี่ยก็ส่งทหารจำนวนเนี้ยเข้าไปร่วมรบด้วยเช่นกันนะคะแล้วอีกจำนวนหนึ่งก็คุ้มกันฮุนเซนไว้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะขนาดซาดดัมอ่ะก็ยังโดน <laughs> เขารวบเลยนะคะภาษาอะไรกับประเทศเล็กๆแล้วก็ กองกำลังน้อยๆนะคะก็ฝากถึงฮุนเซนด้วยนะคะแล้วก็ ตรงนี้ต้องรู้ก่อนว่า ทักษิณเนี่ยเขาสนิทกับจอร์จ W. บูชก็คืออดีตนะคะอดีตนายกเนี่ยแล้วถ้าจอร์จคุยกับ ตอนนี้นายกตอนนี้ของอเมริกาเนี่ย คือฮุนเซนหนักเลยนะคะเพราะว่าทักษิณเนี่ยถ้า สมมุติว่า แผนของฮุนเซนเนี่ยได้ผลจริงๆทักษิณหนีอีกครั้งนะคะหนีอีกครั้งเนี่ย ฐานของทักษิณรอบนี้จะต้องไปอยู่ที่อเมริกาแน่นอนแล้วถ้าทักษิณคุยกับ บูธได้แล้วบูธมาคุยกับทรัมป์นะคะรับรองเลยนะคะ CIA นะคะเก็บ <laughs> นะคะเก็บเงียบแน่ๆนะคะ ฮุนเซนเนี่ยต้องตอนนี้นะคะระส่ำอาจ จะหายไปเลยนะคะฮุนเซนอาจจะหายไปนะคะแต่ว่าอาจจะไม่มี กำลังที่จะมาปกครองเขมรอีกนะคะแต่ว่าถ้าให้คิดว่านายพลเตียบันจะขึ้นไหม คงไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเขมรหรือคนไทยนี่ก็พูดเป็น กระแสเดียวกันว่าฝ่ายนายพลเตียบันเนี่ย เป็นทหารมาตั้งแต่มานานแล้วตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะเหมือนกับทหารปกครองเมืองไม่ได้นะคะทหารปกครองเมืองก็จะเหมือนไทยที่ทหารปกครองก็คือเขาไม่รู้กลยุทธ์ในการค้าขายนะคะเขารู้แต่กลยุทธ์ในการปกป้องประเทศว่าปกป้องยังไงแต่ว่าการที่จะทำให้ประเทศเติบโตเนี่ยอาจจะช้าลงกว่าตอนนี้อีกนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะ ทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยมีข่าวว่า ถ้า มันยื้อเขมรยื้อไว้ไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะมีการ รบกันเกิดขึ้นภายใน3 วีคนะคะก็คือ3สัปดาห์เนาะ3สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ น้ำมันเขมรเนี่ยเหลือใช้ไม่ถึง 7 วันแล้วนะคะ ซึ่งถ้ารัฐบาลเขมรเนี่ยจะดึงนะคะ จะประวิงเวลาไว้แล้วก็ไม่อยากให้ประชาชนในประเทศเนี่ยลุกฮือมาต่อต้านรัฐบาลเนี่ยก็ต้องหาเหตุที่จะ มาดึงความสนใจของประชาชนในประเทศของเขาเองนะคะ เขาอาจจะก่อสงครามขึ้นนะคะ เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะ แล้วถ้าใครนะคะยังไม่ได้ติดตามช่องพิสุไว้นะคะ ช่องนักเล่าชาวบ้านไว้ก็สามารถกดติดตามได้เวลาที่พิสุไลฟ์สด หรือว่าเวลาที่พิสุลงคลิปแบบนี้นะคะ ก็จะ ได้รับชมกัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีอีกหนึ่งคลิปหลังจากที่ฮุนเซนเนี่ยไลฟ์สดเรียบร้อยแล้ว พี่สุจะมาสรุปอีกรอบให้ฟังกันว่า ตกลงแฉจริงไหม มีคลิปจริงไหม มีคลิปภาพ มีคลิปเสียงยังไง เพราะว่าถ้าดูตอนนี้นะคะ <laughs> ก็แปลเขมรไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวพี่สุจะ มาแฉ มาแฉ แฉหนึ่งมาแฉสองมาแฉสามเดี๋ยวพี่สุแฉต่ออีกรอบค่ะสำหรับคลิปนี้พี่สุขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย